วันนี้นะผมเอาพระพิมพ์จัมโบ้คุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับพระเครื่องที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะชำรุดนิดหน่อยนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะรู้ไหมครับทุกท่านถ้าเป็นพระเครื่องสวยๆของท่านเนี่ยราคาเนี่ยอยู่หลักแสนกลางถึงหลักแสนปลายนะครับผมมีการซื้อขายกันจริงนะราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาราคานิยมด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นเฉพาะราคาพิมพ์จัมโบ้เท่านั้นนะแต่เราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมกันนะครับบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงตาท่านนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายบริเวณนะครับผมตรงตาท่านนะครับผมบริเวณตรงมุมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นแฉกลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมตรงด้านล่างเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงด้านลงมานะครับผมบริเวณตาท่านนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงหน้าอกท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหน้าอกท่านเนี่ยด้านในเนี่ยเห็นไหมจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมคมขึ้นมาบนพื้นนะครับผมเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดบางๆนะเป็นแนวเฉียงลักษณะแบบนี้นะจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นตำหนิเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมด้านในนะครับผมตรงพื้นตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงพื้นด้านในมุมตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมคมขึ้นมาบนพื้นนะครับผมองค์พระลักษณะแบบนี้นะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดนะครับผมบริเวณตรงพื้นเท้าองค์พระนะบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดพื้นเท้าองค์พระเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดเป็นแนวนอนนะครับผมแล้วตรงฝั่งซ้ายเนี่ยจะโค้งขึ้นไปเล็กน้อยนะครับผมโค้งเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะแต่บริเวณตรงเส้นลวดเท้าเนี่ยเห็นไหมจะมีเส้นลวดขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงใต้ฐานองค์พระบริเวณนะครับผมตรงใต้ฐานองค์พระเนี่ยจะมีเส้นลวดโค้งๆนะครับผมคมขึ้นมาบนพื้นลักษณะแบบนี้นะถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะพระเครื่องที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะชำรุดนิดหน่อยนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณนะมุมล่างตรงกลางฝั่งขวานะบริเวณมุมล่างตรงกลางฝั่งขวาเนี่ยถ้าเป็นพิมพ์จัมโบ้นะครับผมผมจะดูนะบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุม ด้านล่างเนี่ยเห็นไหมครับผมลักษณะเส้นลวดเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับผมตรงปลายสามเหลี่ยมเนี่ยตรงปลายแหลมเนี่ยจะอยู่ทางขวานะครับผมแล้วก็จะมีลักษณะคล้ายๆลูกศรนะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยมุมฝั่งซ้ายตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นลวดบางๆนะครับขึ้นมานะครับผมแล้วบริเวณตรงพื้นด้านในเนี่ยจะจมลงไปไม่ลึกมากนะครับผมแล้วก็จะมีเส้นลวดนะครับผมโค้งลักษณะแบบนี้นะครับผมที่ผมวงให้ดูนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระมุมฝั่งขวาเนี่ยด้านในเนี่ยเห็นไหมครับผมจะเป็นลักษณะจมลงไปนะแล้วเส้นลวดเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดจมนะครับผมเฉียงลงมาลักษณะแบบนี้นะครับผมถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะมุมเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งขวาบริเวณตรงเส้นลวดอักขระมุมด้านในฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนูนขึ้นมานะครับผมเป็นแนวเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นแนวเฉียงขึ้นไปนะเป็นเส้นลวดหนาๆนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สี่นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตที่ห้ากันบริเวณตรงพื้นด้านในนะครับผมมุมตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเม็ดลอยๆนะครับผมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นเม็ดลอยๆพื้นอยู่ด้านในเส้นลวดอักขระนะครับผมเส้นลวดอักขระด้านในเนี่ยจะเป็นเส้นลวดจมลักษณะแบบนี้นะแล้วก็จะมีเม็ดลอยๆนะครับขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะพระเครื่องที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นพิมพ์จัมโบ้นะครับผมสวยๆเนี่ยพิมพ์เนี้ยจะแพงนะครับผมราคาเนี่ยอยู่หลักแสนกลางถึงหลักแสนปลายเลยนะพระเครื่องที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นข้างเรียบลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะด้านข้างนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะด้านข้างนะครับผมมุมล่างนะครับผมฝั่งซ้ายเห็นไหมครับผมบริเวณตรงด้านข้างเนี่ยมุมล่างเนี่ยจะมีเส้นลวดเป็นแนวนอนนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมฝั่งขวาด้านบนบริเวณด้านข้างเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมบริเวณมุมล่างนะครับผมฝั่งขวาลักษณะด้านข้างเนี่ยผมให้ความสำคัญนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงฐานนะครับผมมุมตรงตูดองค์พระนะบริเวณนะครับผมตรงฐานองค์พระเนี่ยมุมล่างเนี่ยลักษณะด้านข้างเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมผมก็ให้ความสำคัญนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือมุมล่างนะครับตรงกลางแล้วนะครับผมการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง ถ้าทุกท่านชอบนะครับผมฝากกดติดตามทุกช่องทางด้วยนะ ขอบคุณทุกท่านมากครับผม สวัสดีครับ